ในหัวข้อนี้จะยกหลักของความมั่งคั่ง KASH ขึ้นมาให้คุณผู้ฟังได้ทำความเข้าใจกันนะครับ นี้จะสะกดด้วยตัว K ตัว A ตัว S และก็ตัว H ฮ่องกงนะครับ K ย่อมาจาก knowledge ครับ หรือเราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องมีความรู้ทางด้านการเงินที่มากพอนะครับ ต้องเปิดหูเปิดตาเปิดความรู้ เปิดทำความเข้าใจในทัศนคติและมุมมองทางด้านการเงินครับ ส่วนตัวอักษรที่สองก็คือตัว A attitude ครับ หรือทัศนคติ รวมไปถึงความเชื่อที่มีต่อเงินของคุณด้วย หลายคนนะครับมีทัศนคติหรือมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินแบบผิดๆ เช่น คนจะรวยได้ต้องมีเงินทรัพย์สินทางบ้านมาก่อน หรือคนที่มีฐานะจนอยู่แล้ว คงไม่มีโอกาสจะรวยได้ เหล่านี้เป็นความเชื่อผิดๆนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับการเงินหรือว่าความมั่งคั่งเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะตัดสินอนาคต หรือว่าตัดสินการประสบความสำเร็จทางการเงินของคุณได้เลย แต่ข้อดีครับ เราสามารถเปลี่ยนความเชื่อหรือพัฒนาความคิดให้เป็นแบบคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ ตัวอักษร S นะครับ ย่อมาจาก skill นะฮะ หรือทักษะนั่นเองนะครับ หากคุณต้องการจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คุณก็ต้องพัฒนาทักษะทางด้านการเงินของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วย ปรับวิธีการเรียนรู้ พัฒนาทักษะเรื่องยากๆเข้าด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ฝึกและเรียนรู้กับมันนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการวางแผนทางการเงินนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดซะอีกนะครับ และอักษรตัวสุดท้ายก็คือตัว H นะครับ ก็คือ habit หรือนิสัยครับ อะไรก็ตามนะครับที่เราทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัยแล้วเนี่ย กระบวนการหลังจากนั้นนะครับ เราจะถูกฝึกด้วยกระบวนการจากจิตใต้สำนึกครับ วินัยในการทำให้ประสบความสำเร็จในช่วงแรกๆก็คือการออมการลงทุนแล้วก็การทำให้เงินงอกเงย วิธีการง่ายๆพื้นฐานเหล่านี้ล้วนแต่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้คุณมั่งคั่งได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม ทักษะในการลงทุนต่อไป อย่าลืมเรียนรู้ทักษะการบริหารเงินแบบ KASH K A S S คุณจะต้องใส่ใจในความรู้ ปรับทัศนคติความเชื่อ ค้นหาทักษะใหม่ๆที่จะเสริมทับการเงินของคุณ และที่สำคัญฝึกทำอย่างมีวินัยนั่นเองครับ